วัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผม ISR Tactical นะครับ วันนี้ผมก็มีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลอีกหนึ่งชิ้นนะครับ จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับจะเป็นอะไรนั้นนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ข้างหน้ามีคลิปอะไรใหม่ๆ เราก็จะได้ไม่พลาดชมกันนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับที่ผมจะมารีวิวนั้นก็คือนะครับ ตัวนี้นะครับ Tourniquet นะครับ Tourniquet คืออะไรนะครับ Tourniquet ก็คือสายรัดห้ามเลือดนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์นะครับปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ ซึ่งเวลาที่เราเกิดเหตุนะครับ เราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก่อนที่จะรอให้ผู้อื่นมาช่วยนะครับ เวลาที่เลือดเราไหลเยอะๆนะครับ แล้วต้องการที่จะห้ามเลือดนะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ส่วน Tourniquet นะครับ ก็จะมี หลากหลายยี่ห้อนะครับผมหลากหลายราคานะครับ แล้วแต่ เพื่อนๆจะเลือกใช้นะครับ ส่วนตัวผมก็จะเลือกเป็นตัวแฟซินนะครับผมซึ่งราคาไม่แพงมากนะครับ แล้วที่สำคัญคือมีใบรับรองทางการแพทย์นะครับว่าสามารถใช้งานได้จริงนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเคยได้ดูคลิปตาม ตามต่างประเทศนะครับ เวลาที่ตำรวจเขาถูกยิงนะครับ ตัวนี้ช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ สามารถห้ามเลือดได้จริงนะครับ แล้วก็สามารถช่วยชีวิต ผู้อื่นได้ด้วยนะครับ ส่วน Tourniquet นะครับก็จะมีหลากหลายนะครับ มีทั้งตัวถูกตัวแพงนะครับ แต่ผมจะมีไว้สองอย่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมเอาไว้ใช้นะครับ ก็จะมีสองอันนะครับ ตัวนี้ผมจะมีไว้ติดเข็มขัดหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ติดกระเป๋าไว้หนึ่งอันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวถูกนะครับ ก็จะมีไว้ฝึกซ้อมนะครับ เดี๋ยวส่วนการใช้งานจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ส่วนถามว่าถูกกับแพงต่างกันยังไงนะครับ หลักๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ก็ถือว่ามีค่อนข้างมีราคานะครับ แต่ที่สำคัญคือมีใบรับรองทางการแพทย์นะครับ ซึ่งถ้าในชีวิตจริงเนี่ยถ้าเราเกิดอุบัติเหตุและการและเราต้องการการห้ามเลือดอย่างเร่งด่วนนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเราใช้อย่างถูกวิธีนะครับ เราสามารถมีโอกาสรอดนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเราไปเลือกติดที่ว่าอยากได้ของถูกนะครับ บางทีโอกาสรอดเราอาจจะเหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงวิธีการใช้งานจะเหมือนกันนะครับ แต่วัสดุความทนทานอะไรค่อนข้างแตกต่างนะครับ ถ้าเวลาเราได้จับได้สัมผัสแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมว่าถ้าเราคิดที่จะมีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลสักหนึ่งชิ้นเนี่ย เราก็ควรที่จะเลือกที่มียี่ห้อนิดนึงนะครับ แล้วก็ มีใบรับรองทางการแพทย์การันตีนะครับ อันนี้ผมว่าอุ่นใจสุดนะครับ ส่วนที่เหลือเราก็พยายามหมั่นฝึกซ้อมนะครับ เหมือนเรายิงปืนนะครับ เราก็ต้องฝึกซ้อมนะครับ เพื่อ เราจะได้เห็นผลได้ชัดนะครับ ว่าคุณสมบัติหรือคุณภาพของ ของที่เรามีเนี่ย เราสามารถ ใช้ได้อย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็เป็น คลิปนะครับ อุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ ซึ่ง ไม่จำเป็นต้องสายยิงปืนนะครับ คนทั่วไปก็สามารถมีติดไว้ได้นะครับ อาจจะมองดูไกลตัวนะครับ แต่ว่าถ้าถึงเวลาฉุกเฉินจริง ผมว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่จะทำให้เรามีโอกาสรอดนะครับ ค่อนข้างสูงนะครับผมเพื่อนๆท่านใดนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ข้างหน้ามีคลิปอะไรใหม่ๆ ก็จะได้ไม่พลาดชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ